ร้านอาหารถูกปากเนี่ยเป็นร้านอาหารที่รสชาติกลมกล่อมและจัดจ้าน เพราะด้วยเมนูของเราอาจจะหาทานที่อื่นยาก อาหารของที่ร้านไม่ว่าลูกค้าจะไปกินเมนูไหนก็ถูกปากทุกเมนู
ร้านถูกปาก อาหารไทยครบเครื่อง ถูกใจทั้งไทยและเทศ พร้อมรับรางวัลอันดับหนึ่งของ Tripadvisor สอง ปีซ้อน บอกเลยว่าแต่ละเมนูของเขาถึงเครื่องและให้เยอะไม่หวงเครื่องเลย เมนูรสเด็ดจัดจ้านขนาดนี้ แล้วในช่วงเทศกาลกินเจ เขาก็มีเมนูเจที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ มาตามดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรกันแน่
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดค่ะ จีรพันธ์โอภาสพงษ์ เจ้าของร้านถูกปากค่ะ ร้านอาหารถูกปากที่แตกต่างกว่าคนอื่นก็คือ รสชาติที่กลมกล่อมจัดจ้านนะคะ แล้วก็มีเมนูที่เราคิดว่าไม่เหมือนที่อื่น ร้านเราจะเป็นอาหารผสมอ่ะ กึ่งใต้กึ่งผสมนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนใต้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเราชอบความจัดจ้านรสชาติเข้มข้น เป็นเอกลักษณ์ของถูกปากเมนูของเราทุกตัวจะเป็นรสชาติแบบนี้หมด อย่างเช่นหมูผัดกะปิของเราจะผัดแบบแห้งๆ หมูสามชั้นเราจะไปรวนให้กรอบให้เหลือมันน้อยที่สุด รสชาติจะกลมกล่อมจะปลายเค็มนิดนึงแต่ลูกค้าต้องทานกับข้าวมันจะพอดีเลย แกงปูใบชะพูเนี่ยตัวโดดเด่นของมันคือเครื่องแกง ซึ่งเป็นเครื่องแกงที่เราทำเองนะคะ เป็นเครื่องแกงที่ทำตั้งแต่สมัยคุณแม่พี่มานานแล้ว แล้วก็ความพิเศษของมันคือเราใช้กรรเชียงปูก้อน การผสมผสานเครื่องแกงเอง มันก็เลยทำให้เป็นเมนูที่ถูกปากคนแล้วก็หากินได้อร่อยยาก ผัดสามเหม็นเนี่ยมันกลมกล่อมด้วยน้ำซอสรสชาติที่เราใส่แล้วมันพอดีกับวัตถุดิบมันเลยทำให้ออกมาอร่อยก๋วยเตี๋ยวโล่งโต้งเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ เป็นเมนูดังของทางภาคใต้ เป็นเมนูที่โปรดปรานของที่บ้านของครอบครัว เราก็เลยเอาเมนูนี้ยกขึ้นมาเพื่อให้ทางลูกค้าได้ลองชิม ก็กลายเป็นว่าเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะมาก ไม่ว่าจะคนไทยหรือต่างชาติ ร้านถูกปากที่เราได้มาเปิดกรุงเทพ เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่คนกรุงเทพน่าจะถูกใจ ส่วนใหญ่คนกรุงเทพจะชอบรสชาติอาหารที่กลมกล่อมปลายหวานนิดๆ ซึ่งเป็นรสชาติที่ตรงใจกับพี่พอดี จากที่เราทำมาเราก็มีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับลูกค้าไม่ว่าคนไทยและต่างชาติตอนนี้เทศกาลกินเจเรามีแชมเปญของน้ำมันตราองุ่น เราเลยเลือกเมนูเต้าหู้ทอดราดพริก ความอร่อยของเมนูนี้คือน้ำราดและความกรอบของเต้าหู้มาผสมผสานกัน ซึ่งเราเลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะ เพราะเขาสกัดจากถั่วเหลืองคัดพิเศษกันด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้น้ำมันไม่เป็นไขใสสะอาด ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีโอเมก้า สามหกเก้า และวิตามินอี ช่วยลดการเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เรียกว่าเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์และดีต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่พี่มองว่าวัตถุดิบก็หาง่าย แล้วก็ signature ของเมนูนี้คือน้ำราด ซึ่งน้ำราดของเราเราทำได้อร่อยอยู่แล้ว พอมันผสมผสานกันมันก็ทำให้เกิดความกลมกล่อมและอร่อยพอดี พี่มองแล้วว่ามันน่าจะถูกใจคนกิน เพราะว่าคนกินเจเขาต้องการรสชาติที่กลมกล่อมเหมือนกัน แต่ทำยังไงให้ออกมาเป็นเจ นอกจากจะมีอาหารเจแล้วเราจะมีเครื่องดื่มเจด้วยค่ะ ต้องลองทานนะชาไทยของพี่ปกตินี่อร่อยอยู่แล้ว ต่างชาติชอบมาก แต่ทีนี้เนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นเจปุ๊บเนี่ยจะใช้นมโอ๊ตแทนนมงัว เพื่อปรับให้เข้ากับเทศกาลกินเจ รสชาติก็ไม่ได้แตกต่างกับชาไทยธรรมดาเลย
เป็นร้านอาหารไทยที่ครบเครื่อง วัตถุดิบเลิศให้มาแบบไม่กัก แถมจัดจ้านทุกเมนู ถูกปากสมชื่อจริงๆ แถมยังมีเมนูเจยกมาทั้งคาวหวานแบบครบเซต ใครที่กำลังหาร้านที่ขายเมนูเจแบบรสชาติไทยแท้ มาที่ร้านถูกปากอยู่ตรงสเตเดียมวัน เปิดทุกวันเวลา สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม และสาขาสอง ซอยคอนแวนต์เปิด สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม อี พี หน้า Starvingtime และน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่น จะพาทุกคนไปร้านไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ